แฟนเป็นกอสซิบ
อ่ะนินทานางงามเหรอ ไม่ได้ โดนฟ้องก่อนเลย พี่เบียร์
อันนี้สแน็ค
หลินเข้าไปแล้ว รออยู่ข้างนอก วันนี้ด้อมมา วันนี้ด้อมเรามาประมาณสามสิบคนค่ะ ที่ซื้อบัตรเข้างาน คนละพันห้า แต่ว่าใช่ไม่รู้มีใครซื้อบัตรแยกอีกหรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีคนที่รออยู่ข้างหน้าไม่ได้เข้างานด้วย พี่เบียร์เข้าประตูนู้น อืม ปอดไปไหนแล้วอะ โอ้ยัง ตามมาตอนนี้ทันค่ะ ถ้าจะเข้างานก็มาซื้อบัตรตรงนี้ได้เลยนะ คนละหนึ่งพันห้าร้อยบาท คุ้มมาก มีไผ่หลิว เออ พูดได้ปะวะ
ไม่รู้อะแต่ว่าด้อมเขาหรูก็น่าจะพูดได้ปะ
เออ มีน้องไผ่หลิวมาด้วยอ้ายน้องหลิน น้องหลิน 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 อ้าย
อุ้ยไปข้างล่าง
อ้ายผิดด้าน
เดี๋ยวรอ
พี่หลินฉีดน้ำหอมอยู่
ต้องโหลดเลยเหรอ
สวยไหมวันนี้ฟาร่าแบบจึ้ง
ซื้อเองเลยเหรอจ๊ะ
ไฟตรงนี้มันจะมืดๆหน่อยนะคะ
อาทิดาวอะ
พระธิดาค่ะ มีไลฟ์นะของของกองค่ะ น่าจะใน แดงกับฟ้า
อะไรของเขาของยังนี้
พี่พัทสวัสดีค่ะ
เข้าปะเข้าไงปะ
เข้าเข้าเข้า จัดการครับ
โอนเงินบัญชีนี้ใช่ไหม
ค่ะ พี่อุ้มมา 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 อันนี้
อะไรมีทะเลสาบ
อ่ะ ถ่ายรูปต่อ
ธนาคารเน้นค่ะ
อะไรจ้ะ
พี่เบียร์ขยับซ้ายนิดนึง
ลูกกำลังถ่ายรูป
ไปฝั่ง
ไปแล้วไปแล้วตามตามตาม ฟิลแอบถ่ายเวอร์ มองไกลๆนะทุกคน เดี๋ยวรอดูรูปจึ้งๆเอานะ สวยไหม สมมงไหมคะวันนี้ควีนของเรา ฟาร่าที่ถูกใจทุกคน ฟาร่างูเขียวเหรอ เป็ด
อย่าเดี๋ยวคนจะไม่ดูรูป
อ่ะเอาก็ถ่ายเป็ดไง เป็ด จะจะเห็นกี่โมง หล่อนะเนี่ยวันเนี้ย เอ้ย ฮะ
เราคือผู้ช่วยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออเออลาออกจากงานให้หมดเฝ้าอีหลินเนาะ
ให้เดียวดีกว่า แต่ว่าวันนี้ต้องแต่งตัวให้เหมาะสม
อ๋อ พี่เราเป็นมิสแกรนด์แล้วเว้ย เดี๋ยวดิ อุ้ยเอ้า
อุ้ยระวังค่ะสวยจนเข่าอ่อน
<laughs> เข้าอ่อนเลย แอบแอบดูแอบดูตรงนี้ นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวไปรอดูรูป ใช่
เข้ามาได้
อ๋อได้เหรอ ให้ดู ให้ให้ดู อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะพี่พัด
ไม่ได้เอาไว้ปล่อย
คิดถึงมาก
อืม เดี๋ยวเจอกันข้างใน
วันนี้ไผ่หลิวมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เย่
วันนี้ไผ่มาแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อ
เอาเบื้องหลังไปดูแล้วกันตอนยังไม่ปล่อยรูป
เธอรับสายไม่ได้ไลฟ์อยู่
แล้วด้อมเราอะใส่เสื้อด้อมมาทุกคนเลยทั้งทั้งที่บอกให้แต่งอิสระ
เหรอ ซักซักยังก็ไม่รู้นะพวกที่ใส่เสื้อด้อมเนี่ย
ไม่มีใครซัก ไม่มีใครซัก ใส่ติดต่อกันมาหลายวันแล้ว
พี่ไอหานั่งไหน
ฮะ
เสื้อด้อมมาดิ
เออเขาไปนั่งตรงนั้นน่ะ มานั่งตรงนี้ก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะ มันแต่นิ่มกว่าเฉยมันเป็นพรม
แต่ก็ฝุ่นนะผม
เออทำไมแสงมันมืดๆไม่รู้ว่าตรงเนี้ย ของจริงมันก็สว่างนะ แต่ในกล้องมันแบบ
มันเป็นไฟเหลืองไง
หรอ
ก็เลย
ว้ายมีนามีนามีนา ถ่ายลูกสาวบ้านอื่นก่อน คุ้มนะ ใครที่มางานวันเนี้ย เจอแบบ Exclusive สุดๆ ในราคาเบาๆ รีบมานะคะ งานใกล้จะเริ่มแล้ว
มาเจอน้องกันเยอะๆนะคะ
เออ ใช่ มีนเบฟแม็กหลิว
อยากบอกว่า น้องแต่ละคนสวยมาก
ถูกค่ะพี่พัทและอิงฟ้าชาลอตด้วย
หลินทำไมหลิน ไม่เพราะว่าแสงมันน้อยข้างบนอะ
เออ มันดูมืดเนาะ กองไลท์ในฟ้ากับแดงมั้ง ไหนอุ้ม อ๋อ เห็นอุ้มแล้ว เดี๋ยวนะถ่ายพี่อุ้ม
อ้อแจกลายเซ็น พี่มา
แสงมันมืดๆเนาะตรงนี้ แต่ว่าในห้องที่จัดงานสว่างมากเห็นไหมตรงนู้น มาเลยทุกคน
Congratulations
อุ้ยขอบคุณค่ะ เอ้ย เราได้ไปงานด้วยกันแล้วอ่ะ <laughs> ด้อมไม่ได้บัตรฟรีค่ะ จ่ายเงินนะคะ แต่ว่าด้อมได้ราคาพิเศษค่ะ แค่หนึ่งพันบาทเท่านั้น
อืม
ถ้ามาซื้อหน้างานหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อีกห้าร้อยบาท ทางแอดมินจัดการให้นะคะ ส่วนต่าง
ทำไมไม่บอกอ่ะจะได้เข้าไป
ใช่ อ๋อจะเข้าด้อมเหรอ ไม่ได้ค่ะ เฉพาะ เอฟ ซี ยายหลินแบบสุดๆ คัดสุดๆ พี่พาดวันนี้
น่า
ได้แค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้น พี่เฟย์สระผมสระผมตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วยังไม่มา เออ น่าจะใช่มีนา
มีนาสวยเนาะ
มีนาสวยมาก คุณแม่มีนาตอนสาวๆก็ต้องสวยมากๆเนาะ
ไม่เคยเห็นเลย
นี่เสื้อสีดำเนี่ยลูก เห็นไหม
อ๋อ
ข้างๆน้อง ที่ใส่หมวก
เมื่อกี้เห็นอุ้มแบบแบบ
ใช่ใช่พี่อุ้มอยู่นนอยู่หน้าห้องกับปาด้า เสื้อขาวๆ
ไม่มีสารไม่มีสาร
ไลท์ในฟ้ากับแดงมั้งของกองอ่ะ
ค่าตัวเท่าไหร่
พวกเธอพันเจ
โอ็
ด
้ทำไมไม่ถึงสามพัน
เอาให้ให้ถึงสามพันคนเหรอ
ต้องถึงสามพันเขา
แล้วเธอจะ
เขาเป็นสแกนให้เราต้องถึงสามพัน
ยังไม่เห็นพี่หลินไงคนก็เลยไม่เพิ่มเนี่ย
เขาไม่เห็นหรอ
อ่ะ ครบครบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ ทำไมฉันต้องไปเอา
ครบแล้วนะคะ คนในด้อม
<laughs> อะไรนะชุดอยู่อยู่ที่ล็อบบี้เหรอ
เต็มแล้ว แล้วก็มาที่งานกันหมดแล้วทุกคน
มาลินใช่ไหม
มาซื้อหน้างานเองได้นะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าลงชื่อทัน ยี่สิบห้า คนแรกในด้อมก่อนหน้านี้จะแค่ หนึ่งพัน บาทเนาะ น้องเพิร์ดมาแล้ว
อยากเข้าด้อมกดที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เข้าด้อมสี่กันได้เลยนะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ค่ะ พี่หลินมาแล้วนี่ไงอยู่ตรงนู้นเธอเราถ่ายได้ยังอ่ะ
ใช้ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้รูปให้ไปไปดู
ไป ไป
ได้
นี่ อยู่นี่ ลูกสาวพวกเธอ แสงมันมืดหน่อยนะตรงนี้
ซี อี โอ คาริสคลินิก
ใช่ ซี อี โอ คาริสคลินิกค่ะ ฝากสาขาสองด้วยนะคะทุกคน
เทียนหอมเนี่ย จะจะราคาเท่าไหร่เด็กกาตอนนี้พี่ตัวแชร์
โบตัน
ฉันยอม ไม่อยากรู้ว่าตอนนี้ที่วินาทีที่เขาประกาศภูเก็ตอย่างเงี้ย ในที่สุด ร้องไห้
มาค่ะ ทีมภูเก็ตมากันหมดเลย
ประกายอยากมาประกวดนางงามคิดว่า influ คนไหนที่เป็นเพื่อนเราที่เหมาะสมที่จะมาประกวดในปีหน้ามากที่สุด
เนเบอร์จอกอ ถ้าเดินเหมือน
ไหน มุงนี้พอทำฟาร่าแล้วสวยมากอะเนาะ เมื่อคืนลูกสาวรวบผม
ยี่สิบเก้าเอง จริงเหรอเขาบอกว่าเธอเธออยู่โรงเรียนหญิงล้วนเธอเคยแบบว่ามีความลื่นไหลเหรอ ยายนุ่นต้องรักบอก
เรียนสตรีวิทย์แต่ไม่ใช่โรงเรียนหญิงล้วน
แม่ถอดด้วยชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงหรือได้หมด เคยมีแฟนเป็นทอม
ไลท์ในแดงมั้งเนาะ กองไลท์ในแดงหรือฟ้า แดงปะ อืม น่าจะแดงนะ ทุ่มหนึ่งยัง
เอา
อ่านี่ไง
เดี๋ยวก็คงไปละเดี๋ยวไปเจอที่หน้าจอ
ใกล้จะเริ่มแล้วค่ะทุกคน
โอ๊ยก็ตูอีกแล้วอะค่ะ
จริง ไฟตรงนี้มันมืดอ่ะเธอ ดูดิ ไฟมีเท่าเนี้ย
มากเจ้า
ไฟมันแบบ ไม่ได้สว่างมาก
แต่นี้ มีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนกันนะ
พี่หลินสัมภาษณ์อยู่ครับ
ไอ้นี่เหมือนเธอละ เอนโดไทกับปูไขมันใต้ตา
เข้าด้อมหลินกดลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้ได้เลยครับ
ลงแล้วค่ะขยับมามา
ตำนานมากยายเทีย
อุ๊ยเยเทียมาแล้วเห
อุ้ยมาใหม่อีกรอบแล้ว
นางเก๊กฮวยเวทีอันเกียรติเวที
รอ
How to say น่าเกลียดน่าเกลียดอันอันอันเกลียด ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวหรอ
ตัวแดงทั้งตัวเลยอ่ะ
ไม่นางบอกถ้านางตื่นเต้นนางจะตัวแดงไม่ได้เป็นเพราะน้ำเก๊กฮวย
<laughs>
ดูใกล้ๆเธอวันนี้เธอสวยมากเลยอ่ะ
หาจุดเองไม่เจอต้องบอกพี่หมิวพี่เปลี่ยน
เอาของกิฟไหม
ไม่มันไม่เหมือนกันอันนี้มันการ์ดใหญ่
เหรอ หนูไปยืนตรงที่สว่างให้หน่อยนะป่ะหน้าประตูเอ้ยขอโทษ
ไอ้ฉันถือให้มันมันติดแบรนด์
เออว่ะ
เอาเอาถือถุงที่ลูกหน่อย
จะส่งให้ลูกหน่อยมันติดแบรนด์ลูก
Hi oh my god how to say
<laughs> แซวยายเทียจำ ลูกสวยมากทำผมทรงนี้จึ้งมากอ่ะ
ไม่บอกนัดโตะกับช่างผมบอกว่า เอ้ยช่างหน้าช่างผมบอกบอกแล้วเมื่อวานว่าทำไมเมื่อวานไม่แต่งแบบนี้
อืม
ลุคแรกของหลินนะคะหลินชนะอนันต์ค่ะ
บอกสวยวันอื่นได้นี่บอกคนอื่นเขาสวยวันมงค่ะ
โอ้ my god เสลาวิด
อย่าให้นี่มันสวยวันอื่น
โอดกูตู แล้วมงของนาง
สวยมาก
สวยมาก สะดุ้งฮึงองมาก เอ้ยฮงอึ้งอึ้งจึงองฮงวะอะอุ
หุ่ง <laughs>
เหมือนรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมมากเลยอ่ะ
ชุดคุณคุณไหม
ชุดคุณมากค่ะ
ชุดคุณคุณไหม
เหมือนชุดของ
คุณคุณมากโอดกูตู
ของ
อ่ะ
นะอับดัม
ถูก
อืม
คุณพี่อแมนดาออฟดัมนะคะชุดนี้
ไม่เหมือนเจ้าแม่กวนอิม
เดี๋ยวรอเปลี่ยนลุค
แรงมาก
เริ่มงานเราเปลี่ยนลุคก่อน
อ้าวหนูเปลี่ยนชุดเหมือนเดิม
ยังเก็บตัวอยู่
ถูก
ในทำหน้า
พี่หลินไม่ใส่หนึ่งชุดต่อหนึ่งวัน
มาอะ
เก็บตัวหนึ่งพันวัน
ค่ะทุกคน
มาอะอุ เจอเลยนะคะ ที่เวียดอ่าเมียนมา
เมียนมา
ยางกุ้งค่ะ
ค่ะมิงกะลาบาค่ะ อุ้ยเมียนมาจะรักเขาไหม คอมเมนต์มาบอกหน่อย
น่าจะต้องไปเล่นของพม่าแหละ
เทพทันใจ
ไม่ทันใจเนาะ
เจอกัน บินมาบินไปเชียร์มา
ไปค่ะไปค่ะ
ไปไปเหมือนกันฮะ
เป็นไงบ้างลูกตื่นมาแล้วแบบกลายเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์และวันนี้
ตื่นมาแล้วเป็นยังไงแบบขอโทษ
เป็นยังไง
ตื่นมาก็ยังมงอยู่ไง
ตื่นมาแล้วแบบ นอนแคะขี้มูก
เมื่อคืนนอนเช้าแน่เลยอ่ะ
เธอเป็นควีนค่ะ
ไม่ไม่ใช่นอนเช้าไม่ได้ ก็นอนเลยอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จ
สวัสดีสามพันคนค่ะ
สวยมากอ่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะให้เราที่เราครบเรา
อ่าได้ได้
อยากบอกอะไรกับปีหน้าถ้าเกิดว่า มีนางงามที่แบบว่า
เอาออกไปหน่อยเอาไปไล่ตรงนู้นก่อน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ไปดูคนอื่นนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเพจ กลองจะไลฟ์แล้วนะคะ สวยฉ่ำจริง สวยฉ่ำ ใครที่จะมานะคะ อยากเข้า after party นะทุกคน ปีนี้บัตรราคาไม่แรงนะคะ มาซื้อได้ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง รีบมากันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อยากดูเทียเหรอ เทียเข้างานไปแล้วนะ เทียเข้างานไป เทียน่าจะเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวน่าจะเจอกันในห้อง ในห้องนะคะ นี่ ตรงนั้นเป็นน้องอายกับจันเจ้านะคะ กำลังสัมอยู่ แล้วก็มีพี่แชมป์พี่แวนเห็นไหม พี่แชมป์แบบ <laughs> ใบมินไม่เห็นเลย ใบมินน่าจะอยู่ในห้องค่ะ เห็นไหม เห็นพี่อุ้มไหม นี่พี่อุ้ม เฮลเฮลเห็นพี่แชมป์เต็มจอค่ะ พาด้าเข้างานหรือยัง พาด้าตอนนี้นางงามทุกคนอยู่ในห้องเก็บตัวค่ะ รอ รอเข้าไปพร้อมกัน ว้าย มาแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว พี่ไอซ์ยังไม่กดเปิดไฟค่ะ พี่ไอซ์อะ คุณพี่ปอน อยากเห็นใบมินจังเลย ใบมินอยู่ในห้องค่ะ ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ก็คืออยู่หลัง หลังเส้นสีฟ้าเห็นไหม น่ะ เห็นปะ เห็นห้องที่คนเสื้อสีแดงพี่เบียร์ออกมาไหม นางงามอยู่ในนั้นนะคะ เปลี่ยนชุด มีถ่ายทอดสดทาใช่ค่ะ ทางที่เราดูปกติเลยก็คือแอปแดงนะคะ ทางสีแดงอะทุกคน ว้าย
มา
สว่างแล้ว
พี่ไอไม่ได้ปรับแสง
เอาเหรอ ขอโทษนะทุกคนที่มันมืด ฉันไม่รู้โทรศัพท์ฉันเป็นอะไร ควีนกับควีนค่ะ เพราะว่าทำไมโทรศัพท์มันมืดจังวันนี้ ออร่าแม้ออร่าแม้อุ๊ยพี่ซันมาแล้วแสดงว่า อุ๊ย น้องไผ่หลิวก็มา อุ๊ยวันเนี้ยคุ้มมากพวกเธอ มาเร็วๆสวิสโฮเทลชั้นสอง ซื้อบัตรหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
ไปทุกคนเราไปแล้วนะคะ ให้ทุกคนอื่นนะ ตอนนี้ก็คือจะถึงเวลาเริ่มงานละ ไม่แน่ใจเลยค่ะ รอดูในแอปแดงนะคะว่าไผ่หลิวจะมาไหม สิบเก้านาฬิกา แต่ตอนนี้เลยมาแล้วหกนาที น่าจะแบบอีกสักแป๊บน่าจะเริ่มแล้วค่ะ นี่เห็นไหมสาวๆอยู่ในห้องนั้น อยู่ในห้องนี้ ไผ่หลิวเจอสแน็คไหมคะ น่าจะเจอนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นสแน็คเดินไปเดินมาอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะเปลี่ยนชุด ใครที่อยากมานะคะ เหมือนหน้างานจะมีขายบัตรนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาได้ เข้ามาซื้อหน้างานได้เลยนะ บัตรมีจำนวนจำกัดนะคะ นู่นเห็นไหมออกมาแล้วใครเอ่ย ยูวาเฟิร์นใช่ไหม ในนี้มีใครเป็นด้อมยูวาเฟิร์นไหมคะ นู่นเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า สวยๆ ใช่ปะ นู่นเดินไปแล้ว ไผ่หลิวมาสองทุ่ม โอเค รอดูนะคะ นี่บรรยากาศหน้างาน จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว มีค่ะ มีรวมพลแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบหลินจะได้เจอแฟนคลับเยอะแค่ไหน เพราะว่าหลินเป็นคนของกองแล้ว
เธอเราไปข้างในกัน ไปเช็คชื่อไอ้นี่แฟนคลับ
นู่นอยู่นู่นหมดเลยค่ะ
เออเออไปเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะทุกคนค่ะ เดี๋ยว
เจอกันแอปแดง
เรา ใช่ใช่ใช่ไปเจอกันไลฟ์กองนะอ่านี่ ดูลูกสาว สวยปะออร่าเกิน ไม่ใช่ค่ะ คนเมื่อกี้ไม่ใช่พี่ไอซ์นะคะ ใครก็ไม่รู้ เห็นพี่ลินไหมเห็นพี่ลินไหมอ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะถ้าเข้ามาอยู่กับเฟย์กับปอฟอส่งของให้พี่หลินที่ไหนคะคุณไข่มุก ถ้าที่โรงแรมเดี๋ยวลงไปเช็คให้นะคะ จะไปแล้วนะทุกคน ฉันจะเข้าไปจองที่ให้เห็นลูกสาวชัดที่สุดจะได้ถ่ายรูปสวยๆมาฝากทุกคนในด้อมนะคะ พี่อุ้มกับพี่หลินใครพี่กว่ากัน เหมือนจะรุ่นเดียวกันไหมวินอุ้มกับพี่หลินว่าไงคะ เข้างานหรือเปล่า ไม่เข้า โอเค โอเค ใกล้จะเริ่มแล้วค่ะ ในแอป สวัสดีค่ะอุ๊ยสวยจังเลยอ่ะเนาะเอ้า ถ่ายผิด
ทำไมเสียงคุ้นๆอยู่คืออะไรวะ
<laughs> คุณปะอยู่ด้วยกันมาทุกวันเลย เป็นเดือนเลยอ๋อเหรอ พี่อุ้มแก่กว่าเหรอ โอเค
พี่อุ้มยี่สิบแปดแล้ว
น้องลูกหลิน วันนี้ไผ่หลิวมาเนี่ย
ใช่
เออ แล้วเธอไม่เข้างานได้ไง เออพันห้าเองคุ้มจะตาย ไหนไหนไผ่หลิวอยู่ในห้องยัง มายัง ยังมาไม่ถึงใช่ไหมโอเค สีแดงทุกคนน่าจะสีแดง แอปสีแดง รอเลย เดี๋ยวลูกสาวมุกจากตรงนี้ก็จะเข้างานแล้ว อ๋อ ส่งให้หลังบ้าน เดี๋ยวเช็คให้นะคะแป๊บนึงนะ ได้ครบยัง แจกครบยัง เหลือใครยังไม่มา อันนี้คือยังไม่มาเหรอ ที่เหลือ สวัสดีค่ะ ถูกค่ะ ไลฟ์ตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ้าน ปุ้มทวีพร Official Fan นะคะ <laughs> เธออุ้มอุ้มอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าหลินปะ
ยี่สิบแปด
อ๋อ เออ
น้องหลินอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
พอๆกัน
เออ ตอนแรกนึกว่ารุ่นเดียวกัน
บวกลบหนึ่งปีถือว่าเท่ากัน
เออ สวัสดีค่ะด้อมส้มจี๊ด ใช่ วันนี้ไผ่หลิวมาด้วยเธอมันคุ้มมากนะ แล้วตอนเนี้ยแฟนคลับแบบเต็มอ่ะชั้นสองอ่ะ เยอะมาก ใครอยากมาก็รีบมานะคะ บัตรหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
โอ้ข้างซ้ายยังว่างอยู่นะ
สติกเกอร์เหรอ
อืม
แรงมาก
แผ่นหนึ่งแพงมากเลยอ่ะ
เออพันห้าเธอต้องเข้าสิ ลูกเธอร้องเพลงแบบปีที่แล้วแน่นอน
อะไร
ไม่มีแล้วทุกวันนี้ สิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว รอคนเมตตาอยู่
เราคนเมตตา
เออคนเริ่มเยอะแล้วอะ
คนเยอะเกินอ่ะเธอดูสิคนยืนรอดูพี่หลินอ่ะเออ
โอ้โอ้โอ้คนดูเยอะยิ่งกว่า
โอ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะไม่เคยมีโอกาสนี้เลย
เออ รอรอใครไม่รู้กูกูกูถ่ายหมด
คนดูเยอะยิ่งกว่า
เอารอ อันนี้อาจจะเห็นโบตันชัดกว่าพี่หลินนะทุกคน
เออเออ
หรือจะ
โอ้ยใครเสื้อขาวทำไมสวยจังเลยใครเนี่ย
เอานั่นไงอุ้ม คนไหนอ่ะ
พี่อุ้ม
อ๋อปีเบียบังอยู่ <laughs> แบบใครวะหรือจะเป็นเซกิผิด
เออถูก
<laughs>
นี่มาตรงนี้แล้วคุณพี่นี่
อ่ะ ไปยืนแล้ว
ไหน
สู้ๆนี่
นี่
ไม่เอายืนด้วยกันนี่แหละไม่เป็นไร feel แอบถ่ายไง
อืม แอบจริงด้วย
ก็ให้แฟนคลับได้เห็นชัดๆแฟนคลับหน้างาน
เออ เออ
เขาเขาอุตส่าห์มาหาแล้วนี่ไงยังไม่ชัดอีกเหรอเธอ
พี่ปอนถืออีกแล้วว่าแผ่นนั้นอะน่าจะได้กกเราแล้วปะ
อ่ะเธอต้องเดินไปหาพี่ปอนแล้วเร็ว
ไปวิ่งวิ่งไปหยิบ
เหรอ
เราเดินไปอย่างเดียวคงไม่ได้มั้งคงต้องมีเสียงอะไรที่บอกหน่อยมั้ง
เออ
น่ารักอ่ะ
เสื้อขาวเสื้อขาวน่ารักเนาะ
ไม่อืม
คนรวบผมน่ารักปะ
เฉยเฉย
อืม
เฉยเฉย
มีไลฟ์กองนะทุกคน เดี๋ยวรออีกแป๊บ
เดี๋ยวเรากลับไปดูไลฟ์กองดีกว่า
มึงเข้าเข้าไปจองที่นั่งข้างในก่อนเดี๋ยวเราไม่มีที่ เอาสองโต๊ะติดกันนะเฟยอุ้ยเฮียขอโทษ
อืม
ใครวะ ขอโทษขอโทษ
กินทอดมันให้อิ่มนะ กินทอดมันให้อิ่ม
ๆออร่าจับมาก
เนาะฟาร่าที่ถูกต้อง ใครอะคะชุดขาวน่ารักจังเลยหันหน้ามาเร็ว
Who's that? Who's that?
เอาข้าวโพดข้าวโพดน่ารักพอแบบแต่งหน้าใสๆอะเป็นตัวของเขาอะออร่าสุด
แอดมินคนนี้ขยันยิ่งกว่า
สวัสดีค่ะ ขยันปะ
ขยัน
ไลฟ์ตลอดเวลา
จริง
อยากให้แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านได้เห็น
น่ารัก
ด้วย
ถูกนะ
หลินโพดหลินโพดแก๊งสวเฮ้ยเขาเริ่มเข้างานกันแล้วเหรอ
มุงมุงมุง
ปาด
ตลกตรงที่อะไรบ้างเดียว
สวัสดีค่ะพี่คิม
เราไม่ไปตรงนู้น เรียกว่า
ก็เมื่อกี้เขานะพี่บอกว่าพี่ผมอยู่ตรงนู้นพี่ผมอยู่ตรงนู้น ไม่จะดูแลตัวเอง
เข้าไปจองโต๊ะก่อนดีเดี๋ยวไม่มีที่ เข้าได้เลยมีสติกเกอร์แล้ว
ของพี่กี่กี่ใบ
ของ เอฟ ซี ยี่สิบห้า เยอะอ่ะโอ้ซื้อมาเป็นแสนอะ
มัน แต่ต้องให้
<laughs>
พี่ไอซ์มาซื้อตรงไหน
มาเลี้ยงอะเนาะ
เนี่ยซื้อตรงเนี้ยพันห้า
เต็มยัง
ไม่ไม่น่าจะเต็มนะเธอนี่ไปหาโบตันสิอ่ะโอนได้ เข้าไปเลย ใบเฟิร์นมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่คิมหนูขอปลาโลมาหนึ่งตัวได้ไหมคะเอ้ยไม่มีมีแต่ปลาวาฬเอาใหม่
ขออะไรนะ
<laughs>
ยังไม่เมายังไม่ได้เริ่มไอ้นี่เลยเมาแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> หนูหิวข้าวค่ะก็เลยงง
ก็มีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอ อ๋อเหรอปีที่แล้วไม่มี อ๋อไวน์
ๆเออเหมือนจะมีไวน์มั้งไม่ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันอุ้ยพี่คิมขอบคุณค่ะ ได้ปลาวาฬเออ ขอบคุณนะคะป๊าป๊าตอนนี้แอบส่องพี่หลินกับหมอข้าวโพดอยู่ค่ะ และพี่ปอน ขอบคุณค่ะป๊าป๊า ทุกของขวัญที่ได้มาเราจะกดแลกเปลี่ยนเป็นเอาไว้ไปเปย์พี่หลินต่อในไลน์นะคะ <laughs> แอดมินไม่เคยถอนออกมาเป็นเงินเลย ทุกเหรียญที่ส่งมา เคยถอนออกมาเป็นเงินเลย ทุกเหรียญที่ส่งมา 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 อ่า ไปแล้วนะ ฉันเข้าไป รอลูกในงานแล้ว